สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำ สูตรหน่วยบนมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ซึ่งลุงเนียงก็ได้ทำออกมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับท่านผู้ชม ได้นำไปพิจารณาดูนะครับ ตามสถิติแล้ว ก็เข้าติดต่อกันถึงเจ็ดงวดนะครับ ก็มาดูงวดที่แปดนั้นจะเข้าหรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือไม่ ก็มาดูกันนะครับ เอาละครับตามธรรมเนียมเช่นเคยนะครับเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับเราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับวิธีทำนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ตั้ง รางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับแล้วก็ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างลงไปด้วยนะครับ แล้ว นำหลักหมื่นมาบวกกับหลักร้อยนะครับแล้วก็มาบวกกับหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็บวกกับแปดคงที่ทุกครั้งไปนะครับบวกได้เท่าไหร่นั้นเอาผลลัพธ์มาบวกแปดบวกสี่บวกหนึ่งทุกครั้งไปนะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นจำเอาไว้นะครับโดยเฉพาะ จุดนี้นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกแปด บวกสี่บวกหนึ่งทุกครั้งไปนะครับ ก็จะได้ หลักหน่วยบน สี่ตัวนะครับ เอาละครับ เหมือน วันนี้นะครับที่ลุงเนียงทำให้ดูดูเลยนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปด ก็เป็นสิบห้านะครับก็ได้ห้าผลลัพธ์ ผลลัพธ์ได้ห้าก็เอามาบวกแปดก็ได้สามนะครับสามแล้วก็บวกสี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ งวดต่อมาหวยออก ออกอะไรครับออก ออกนะครับ สี่ห้าสามนะครับ สี่ ห้า สามนะครับ ก็หลักหน่วยบนก็คือสามนะครับ ก็เข้าที่เลขสามนะครับ อ่าเข้าที่เลขสามนะครับ เหมือนเดิมครับงวดต่อมา หกบวกสี่เป็นสิบ สิบ บวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดคงที่เป็นสิบเก้าก็ได้เก้านะครับ ผลลัพธ์ได้เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับออกเจ็ดแปดสองนะครับ เจ็ด แปด สองนะครับ หลักหน่วยก็คือสองนะครับ ก็เข้าที่เลขสองนะครับ ที่มาดูงวดต่อมาเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงเนียงได้ทำ ขีดไว้แล้วว่าตัวไหนบวกตัวไหนตัวไหนบวกตัวไหนนะครับ ก็ให้ตามทำตามที่ลุงเนียงทำ ไว้ให้ดูเลยนะครับ อย่างเช่นเจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่นะครับสิบสี่บวก หกก็เป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดคงที่ก็เป็นยี่สิบแปดนะครับก็ได้แปดผลลัพธ์ บวก แปดก็เป็นสิบหกก็ได้หก หกบวกสี่ก็เป็นสิบก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับออก สี่เจ็ดแปดนะครับ สี่ เจ็ด แปดนะครับ หลักหน่วยก็คือแปดนั่นเองนะครับ นะครับ ก็เข้าที่แปดนะครับหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบ สี่ สิบสี่บวกแปดคงที่ก็เป็นยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองผลลัพธ์ได้สองนะครับสองบวกแปดได้สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวก สี่ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับข้างบน ออกแปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งสอง ออกแปดหนึ่งสองนะครับ หลักหน่วยก็คือสองนะครับ ก็เข้าที่เลขสองนะครับ เข้าที่สองอ่ะลุงเนียงจะโยงไว้เลยนะครับ นี่มาดูงวดต่อมาเลยนะครับงวดต่อมานะครับ สองบวกแปดก็เป็นสิบ สิบบวกสี่ก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดคงที่เป็นยี่สิบสองนะครับ สองบวกแปดได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับออก สองศูนย์สองนะครับ สองศูนย์สอง หลักหน่วยก็คือสองนะครับ ก็เข้าที่เลขสอง ทีนี้ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา สองบวกสองก็เป็นสี่นะครับสี่บวกหกก็เป็นสิบ สิบบวกแปดคงที่ก็เป็นสิบแปดนะครับ แปดบวกแปดก็เป็นสิบหกก็ได้หก หกบวกสี่ก็ได้สิบก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ งวดต่อมาหวยออกสี่สี่หกนะครับ ออกสี่ สี่ หกนะครับ หลักหน่วยก็คือหกนั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลขหกนะครับ งวดต่อมาเหมือนเดิมครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดคงที่ก็เป็นสิบเก้านะครับ เก้าบวกแปดก็ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับ งวดต่อมาหวยออก เก้าห้าหนึ่งนะครับ ออกเก้า ห้าหนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดู งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นั้นจะได้เลขอะไรนะครับ ก็มาดูแล้วครับ เหมือนเดิมครับ หลักหมื่นก็คือสี่บวกหลักร้อยก็คือเก้า สี่บวกเก้าเป็น สิบสามนะครับ สิบสามบวก สิบล่างก็คือหก ก็เป็นสิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกเจ็ดบวกแปดคงที่ก็เป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ได้เจ็ดนะครับผลลัพธ์ บวก แปด ได้ ห้านะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับ ออกอะไรเรามารอลุ้นกันนะครับ นี่คือ หลักหน่วยบนงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับ เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหกนะครับ ทีนี้เรามารอลุ้นกันนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เหมือนเดิมครับคำเตือนนะครับ สูตรทุกสูตรนั้นมีเข้ามีหลุดนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูก่อนตัดสินใจนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ